มันจะอ้วกมันดันขึ้นเลยมันไม่เหมือนแล้ว ยกสี่อะ
นักมวยเข้าไปข้างในเลยครับ สมุดครับเข้าไปข้างในเลยเข้าไปข้างใน
เอาเกมใหม่นะ
อย่าให้ท่านดูอีกนะ
กางเกงถอดกางเกง กางเกงไปเอากางเกงใหม่เนี่ย
หมดแล้วหมดจริงหมดจริง หมดก๊อกอาจจะไม่ฟื้นนะครับฤทธิเดชบอกว่าไม่ฟื้นนะครับ
แต่ว่ายก3นี้กลับมาเป็นต่อได้ประมาณ 5-6 หมื่นเหมือนกันจะได้
ให้ฤทธิเดชหายใจหายคอก่อน
เสียดายครับ
เดี๋ยวไป
เสียดายมากครับ
เป็นไงครับน้องชายวันนี้
คือผมจะพูดไปก็หาว่าผมแก้ตัว
ไม่มีใครว่าเราหรอกเห็นแบบขนาดนี้แล้วก็น่าจะหมดจริงอ่ะ
คือไอ้ มันจะอ้วกครับแล้วอีกอย่างก่อนชกผมท้องเสียครับ คือมันจะชกอะไรผมก็ไม่อยากให้เสียรายการเขาครับ
เดี๋ยวรายการนะ
คือมันเพิ่งมาเป็นช่วงใกล้ๆจะชกเนี่ยนะ
ครับผม ก็เป็น เริ่มหนักเสร็จนะครับ
อ๋อคือแบบเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะ
คือกินเข้าไปแล้วมัน รู้สึกว่ามันท้องเสียบ่อยครับ
เอาง่ายคือใช้คำว่า
แต่ไม่ถึงกับเสียเลยแต่มัน
มันรู้สึกว่ามันไม่มีแรงกินอะไรเข้าไปมันกินอะไรเข้าไปมันก็แบบไม่เพิ่มพลังขึ้นมาเลย
ถ่ายไม่ดีครับ ใช่ครับ ในอย่างวันนี้เขาก็มาใหญ่มาแข็งแรงครับ
แข็ง
ครับผมก็ต้องยอมรับเขาครับ
เสียดายนะบอกว่าเสียดาย
วันนี้ทำให้สำเร็จอยากขอโทษใครบ้างครับเห็นเชฟมาด้วยในวันนี้
ก็ฝาก ครับขอโทษทุกคนเลยครับแล้วก็ ขอโทษเชฟบุญธรรมด้วยครับที่มา ให้กำลังใจแล้วก็ทำให้ผิดหวังครับ
แต่ว่าถือว่าต่อยวันนี้ต่อยได้สนุกนะถือว่าแล้วก็สับศอกก็แตกด้วยนี่นะใช่ไหม
เอาคืออาวุธดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าเรื่องพละกำลังวันนี้ก็เห็นชัดเจนว่ามันไม่ฟื้น
อ่ะก็
นะ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้นะฮะ
โอเค
ครับ
ฤทธิเดช ศิษย์เชฟบุญธรรมนะครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวไปดูผู้ชนะกันนิดนึงนะผู้ชนะนิดนึงก็เห็นว่าได้แค่45
นักมวยเข้าในปะเดี๋ยวนั่น
นี่นะครับเพื่อนๆครับวิถี ใช้คำว่าวิถีของนักมวยเนาะ ต่อยชนะคนก็ชมต่อยแพ้คนก็ด่า อย่างไรก็ดี ขอเป็นกำลังใจให้คนแพ้ครับยินดีกับคนชนะมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับแล้วก็ต้องบอกว่ามีน้ำใจทั้ง นักมวย แล้วก็มีน้ำใจทั้งนักดูด้วยนะเพื่อนๆนะ ก็นั่นแหละครับเข้าตัวถูกก็สบายๆครับออกตัวได้ครับ โอ้โห ชิวๆเลยนะครับเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับ @x285 ครับมวยพักยกราคาสนามมวยพักยกราคาเวทีครับเปิดครบ5ยกนะครับกีฬาอื่นๆก็มีนะจ๊ะ